สวัสดีครับ วันนี้เรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ มาชวนคุยกัน เรื่องของหุ้น PROCEPT BioRobotics หรือ PRCT ซึ่งเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากครับของการต่อสู้กันระหว่างนวัตกรรมทางการแพทย์ที่น่าทึ่ง กับความท้าทายทางการเงินในตลาดหุ้นที่โหดหิน นี่คือเรื่องราวของบริษัทที่กำลังอยู่บนทางแยกสำคัญเลยครับ ด้านหนึ่งคือเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นสุด ๆ แต่อีกด้านหนึ่งคือราคาหุ้นที่ดิ่งลงอย่างหนัก สะท้อนความเป็นจริงของตลาดที่บางทีก็ไม่ได้เดินตามเรื่องราวที่สวยหรูเสมอไป เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เราจะค่อยๆ แกะรอยไปทีละขั้น เหมือนที่นักวิเคราะห์มืออาชีพทำกันเลย ตั้งแต่การมองภาพรวมของอุตสาหกรรมทำความรู้จักเครื่องมือ เจาะลึกตัวบริษัท Procept ฟังเสียงทั้งสองฝั่งที่เห็นต่างกัน แล้วค่อยถอยมาดูภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจ ก่อนจะไปถึงบทสรุปสุดท้ายครับ ก่อนอื่นเลยเรามาปูพื้นกันก่อนดีกว่า ว่าอะไรคือหัวใจของเรื่องนี้ที่ทำให้หุ้นตัวนี้น่าสนใจ และก็น่ากังวลในเวลาเดียวกัน ครับ PROCEPT BioRobotics เขาทำหุ่นยนต์ผ่าตัดที่ใช้รักษาภาวะต่อมลูกหมากโต หรือ บี พี เอช ซึ่งปัญหาเนี้ยเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวของผู้ชายสูงวัยหลายคนเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าตลาดของเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆ และมีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะเลย ทีนี้ก่อนจะไปเจาะลึกตัวบริษัท เรามาดูกันก่อนว่าโดยทั่วไปแล้ว นักวิเคราะห์เขาใช้กรอบความคิดอะไรในการมองหุ้นแบบนี้กัน ภาพนี้จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเรานี่เองครับ อธิบายได้ดีมากๆเลย มันมี สอง วิธีหลักๆ ก็คือ Top Down ที่มองจากภาพใหญ่ของเศรษฐกิจโลกลงมา กับ Bottom Up ที่เริ่มจากการเจาะลึกที่ตัวบริษัทก่อนเลย และสำหรับเคสนี้ เราจะใช้ สอง วิธีผสมกันเลยครับ คือเริ่มจากเจาะลึกที่ตัวบริษัทให้เข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ก่อน หรือที่เรียกว่า bottom up แล้วจากนั้นค่อยๆ zoom out ออกมาดูภาพใหญ่ของเศรษฐกิจ หรือ top down เพื่อให้ได้มุมมองที่ครบถ้วนที่สุด เอาละครับ ถึงเวลาเจาะลึกกันแล้ว เรามาเริ่มแบบ bottom up กันเลย มาดูกันว่าเรื่องราวของบริษัทนี้มันน่าตื่นเต้นยังไง เทคโนโลยีของเขาเรียกว่า aquablation ครับ พูดง่ายๆก็คือการใช้น้ำแรงดันสูงที่มีหุ่นยนต์ควบคุมอย่างแม่นยำเข้าไปจัดการเนื้อเยื่อส่วนเกิน จุดเด่นคือมันไม่ใช้ความร้อน ซึ่งเขาบอกว่ามันช่วยรักษาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้ดีกว่าวิธีเดิมๆ นี่แหละครับ คือจุดขายที่ทรงพลังมากๆของเขาเลย แต่ที่น่าสนใจไปกว่าเทคโนโลยีอีกนะครับ ก็คือโมเดลธุรกิจของเขาครับ มันเป็นแบบที่เรียกว่ามีดโกนกับใบมีด คือขายเครื่องหุ่นยนต์ไปแล้ว ยังต้องมีรายได้ต่อเนื่องจากการขายอุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้งไปเรื่อยๆ ซึ่งโมเดลแบบนี้เคยทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Intuitive Surgical เติบโตระเบิดมาแล้ว แต่พอเราพลิกจากเรื่องราวที่สวยหรู มาดูที่ตัวเลขจริง ๆ จังๆ เราก็จะเจอกับอีกภาพหนึ่งเลยครับ ตัวเลขกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ยังคงติดลบอยู่ ซึ่งมันบอกเราง่าย ๆ เลยครับว่า บริษัทยังขาดทุนอยู่ และนี่คือความขัดแย้งที่นักลงทุนต้องเจอเลยครับ เรื่องราวน่ะสวยหรูมาก เทคโนโลยีก็ดี โมเดลธุรกิจก็น่าสนใจ แต่พอเปิดดูงบการเงิน โอ้โห ตัวเลขมันฟ้องว่ายังไม่มีกำไร ราคาหุ้นก็ลงมาเยอะ แถมค่า P per E ก็ติดลบ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าบริษัทยังเผาเงินอยู่ พอมีข้อมูลสองด้านที่มันขัดกันแบบนี้ มันก็เลยเกิดเป็นสองขั้วความคิดขึ้นมาครับ คือฝั่งที่เชียร์สุดใจที่เราเรียกว่ากระทิง กับฝั่งที่มองว่ามันเสี่ยงเกินไปที่เรียกว่าหมี เรามาเริ่มจากฝั่งหมีกันก่อนนะครับ นำโดย Spruce Point Capital ซึ่งเป็น short seller คือเขาพนันว่าหุ้นจะลง เขาออกมาตั้งข้อสังเกตแรงๆ หลายข้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดตลาดที่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าที่บริษัทบอก ประเด็นเรื่องความปลอดภัยของอุปกรณ์ ไปจนถึงเรื่องการเงินที่มองว่ามูลค่าหุ้นตอนนี้มันสูงเกินไปสำหรับบริษัทที่ยังขาดทุน แต่ถ้าเราไปดูฝั่งนักวิเคราะห์มืออาชีพในตลาดล่ะ โอ้โห ภาพนี่กลับกันเลยครับ จากนักวิเคราะห์ สิบสอง คน มีถึง สิบ คนที่แนะนำให้ซื้อ และไม่มีใครแนะนำให้ขายเลยแม้แต่คนเดียว คือต้องเข้าใจก่อนว่า ฝั่งที่เชียร์หรือฝั่งกระทิงเนี่ยเขาไม่ได้มองไม่เห็นปัญหานะครับ แต่เขามองข้ามปัญหาเฉพาะหน้าไปที่อนาคต เขาเชื่อในศักยภาพของเทคโนโลยี และโมเดลธุรกิจในระยะยาว และมองว่าราคาหุ้นที่ลงมาเยอะๆ ตอนนี้แหละ คือโอกาสในการเข้าซื้อของถูกสำหรับคนที่ไม่กลัวความเสี่ยง โอเค เราเจาะลึกตัวบริษัทไปแล้ว ฟังทั้งฝั่งหมีฝั่งกระทิงไปแล้ว ทีนี้ได้เวลาถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างครับ สภาพเศรษฐกิจโดยรวม มันเอื้อต่อหุ้นแบบนี้หรือเปล่า ข่าวที่ไม่ค่อยดีก็คือ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ มองตรงกันว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะชะลอตัวลงอย่างชัดเจน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นฉากหลังที่ไม่ค่อยเป็นใจสำหรับบริษัทส่วนใหญ่เลย แล้วตัวเลขพวกนี้มันส่งผลยังไง ทั้ง จี ดี พี ที่โตช้าลง คนว่างงานที่อาจจะเพิ่มขึ้น และเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่ มันก็เป็นเหมือนลมที่ต้านเรือครับ โดยเฉพาะเรือลำเล็กๆ ที่ยังไม่แข็งแรง อย่างบริษัทที่ยังไม่มีกำไรเนี่ย ก็จะยิ่งแล่นไปได้ลำบาก คำถามสำคัญมันเลยวนกลับมาที่ว่า ในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีแบบนี้เนี่ย มันใช่เวลาที่เหมาะสมหรือเปล่า ที่จะเข้าไปเสี่ยงกับหุ้นที่ยังไม่มีกำไร แต่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการวิเคราะห์ แล้วก็คือการเอาข้อมูลทั้งหมดที่มันดูขัดแย้งกันเนี่ย มาวางบนโต๊ะ แล้วชั่งน้ำหนักกันดู พอสรุปออกมาแล้วก็จะเห็นภาพแบบนี้เลยครับ มันเป็นการสู้กันหมัดต่อหมัดเลยระหว่าง ด้านหนึ่งคือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆ แต่ก็มีคำถามเรื่องความปลอดภัย อีกด้านคือตัวเลขขาดทุนที่ยังแก้ไม่ตก แต่ก็มีการเติบโตของรายได้ที่สูงลิ่ว แถมด้วยมุมมองนักวิเคราะห์ที่เชียร์สุดๆ แต่ก็มีนักลงทุนอีกฝั่งที่จ้องจะ short เพราะมองว่ามันไม่ยั่งยืน สุดท้ายแล้วการตัดสินใจของนักลงทุนแต่ละคนก็จะมาจบที่การมองภาพรวมแบบนี้แหละครับ คือการ balance ระหว่างโอกาสที่เราคาดหวังว่าจะได้รับ กับความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับให้ได้ เรื่องราวที่เรานำมาเล่าในวันนี้ คงไม่ได้ให้คำตอบว่าควรซื้อหรือขายนะครับ แต่การให้กรอบความคิดและข้อมูลทั้งสองด้านไปพิจารณาต่อคำถามสุดท้ายที่ทุกคนต้องตอบให้ได้ด้วยตัวเองก็คือ โอกาสที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคต มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เห็นกันอยู่ชัดๆ ในวันนี้แล้วหรือยัง